อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ พี่น้องผู้ฟังที่รักและเคารพยิ่งทุกท่านครับ ภายใต้สาระรายละเอียดที่เกี่ยวข้องกับวิถีที่ต้องดำเนิน เราพบกันมาแล้วครั้งหนึ่งก็พอจะรู้แล้วว่า วิถีที่เราจะต้องดำเนินและทิศทางที่เราต้องการอยากจะไปนั้น ก็คือทิศทางใดโดยได้หยิบยกเอาอัลกุรอานโองการในซูเราะห์ยูซุฟ108มาจ่าไว้ตอนหัวเพื่อที่จะได้รู้ว่าเราจะไปไหนกัน ขณะนี้รู้แล้วว่าเราจะไปไหน ซึ่งก็จะมาคุยกันว่าแล้วเราจะไปกันยังไง กุลฮาซิฮีซาบีลี มุฮัมมัดเอ๋ยจงกล่าวเถิดว่านี่คือแนวทางของฉันอัดอูอิลัลลอฮิอะลาบะซีเราะติน ฉันจะเชิญชวนสู่อัลลอฮ์ด้วยความชัดเจน ของตัวฉันเองและของคนทุกคนที่จะชักชวนก็จะต้องมีความรู้มีความเข้าใจเมื่อครั้งที่แล้วพูดเป็นห่วงเอาไว้ว่าเราจะต้องให้ความรู้ต่อกันและกันจากใจถึงใจจากยะเป็นถึงยะเก่นจากรู้แท้สู่จิตใจที่พร้อมต่อการที่จะรับความรู้อันแท้จริงและได้กล่าวในตอนท้ายว่ามีสิ่งที่คนเขากล่าวกันว่าเป็นความรู้เป็นจำนวนไม่น้อยทีเดียวไม่เรียกว่ารู้ในนิยามของอิสลามเพราะรู้ในนิยามของอิสลามนั้นหมายความว่ารู้สิ่งหนึ่งตรงกับความเป็นจริงของสิ่งนั้น ที่กล่าวว่ารู้ในขณะนี้ในบางอย่างไม่เรียกว่ารู้ก็เพราะเป็นการรู้ในสิ่งที่ไม่ตรงกับความเป็นจริงมีอยู่มากมายก่ายกองดังนั้นนิยามหรือความเข้าใจของคำว่ารู้จึงจะต้องสะสางก่อนที่คู่กรณีหรือผู้ฟังผู้ที่จะประสานประโยชน์ผู้ที่จะสร้างความเข้าใจจะนำเอาคำคำนี้มาใช้ว่าจะใช้คำว่ารู้นี้ตามนิยามของอิสลามมะริฟะตุลมาลูมอะลามาฮุวะบิฮิฟิลวากิหรือจะใช้นิยาม ของคำว่ารู้ตามภาษาพูดที่เราว่ากันอยู่บางคนรู้ไม่ตรงกับความเป็นจริงก็เรียกว่ารู้เหมือนกันอะไรต่างๆทำนองนั้น ท่านทั้งหลายที่เคารพครับในสาระและรายละเอียดนั้น ท่านศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้เคยถูกถามเกี่ยวกับซุนนะห์ ซึ่งก็คือวิถีการดำเนินวิถีธรรมะ วิถีชีวิตของท่าน นบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก็ได้ ตอบว่า อัลมะริฟะตุรอซุมาลี ซึ่งมีความว่าการมีความเข้าใจหรือการรู้จัก คือต้นทุนของฉัน ครับวันนี้เราจากหัวไปก่อน แล้ว เราจะค่อยๆมาทำความเข้าใจกันทีละเรื่อง สิ่งแรกที่ท่านนบีได้ตอบไว้เกี่ยวกับวิถีธรรมหรือวิถีต้องดำเนินก็คืออัลมะริฟะตุรอซุมาลี การมีความเข้าใจและการรู้จักนั้นคือต้นทุนของฉันนบีกล่าวไว้ และท่านได้กล่าวต่อไปว่าอัลฮุบบุอาซาซีความรักคือศิลารากฐานของฉัน และท่านได้กล่าวต่อไปว่าอัชชาวกูมัรกบีความผูกพัน การยึดมั่นคือพาหนะของฉัน วิกรุลลอฮิอุนซีการระลึกถึงอัลลอฮ์คือความอบอุ่นของฉัน อัตตุกอบิลลาห์กันซีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์คือขุมทรัพย์ของฉัน อัลฮัซนูรอฟีกีความโศกเศร้าคือเพื่อนของฉัน อัลอิลมุซิลาฮีความรู้คืออาวุธของฉันอัสซับรุริดาอีขันติธรรมคืออาภรณ์ของฉัน อัรริดอวนีมตี การมีความยินดีคือรางวัลของฉัน อัลอัจซุฟัครีความอ่อนแอคือความภูมิใจของฉัน อัซซุฮดุฮิรฟะตีการเสียสละหรือความสันโดษคืออุตสาหกรรมของฉัน อัสซิดกุชฟีอีการมีสัจจะคือผู้ให้ความช่วยเหลือฉันอัตตออะตุฮัสบีการภักดีคือความพอเพียงของฉัน อัลจิฮาดุคุลุกีการต่อสู้คือบุคลิกภาพของฉันกุรตุไอนีอัสศอลาตุความสุขของฉันคือการ ละหมาด สามารุฟูอาดีฟีซิกริฮีผลดีของหัวใจฉันคือการระลึกถึงพระองค์อามาลีลิอัจลิอุมมตีพฤติกรรมของฉันเพื่อประชากรของฉัน และสุดท้ายเชาตี อิลาร็อบบีอัซซะวะจัลฉันเกาะเกี่ยวและฉันยึดโยงอยู่กับผู้อภิบาลของฉัน ทั้งหมดนั้นคือคำตอบของท่านนบีเมื่อตอนที่ถูกถามถึงวิถีที่ต้องดำเนินหรือวิถีธรรมอันเป็นซุนนะห์ของท่าน ครับ ผู้ฟังฟังแล้วก็จะเห็นว่า เป็นการเปรียบเปรยที่ค่อนข้างจะน่าติดตามอย่างมากอย่างเช่นความรู้คืออาวุธของฉัน ความอดทนคือเครื่องนุ่งห่มของฉัน ความยินดีคือรางวัลของฉัน ดูสิครับการต่ออัดคือความพอเพียงของฉันการต่อสู้คือบุคลิกภาพของฉัน ความสุขของฉันคือละหมาด เป็นคำพูดที่ฟังได้แต่ต้องการคำอธิบายพบกันครับในรายการตรงนี้กับเรื่องต่างๆเหล่านี้จะได้นำมาเสนอได้นำมาตีแผ่เพื่อให้เกิดความเข้าใจและนี่คือเมื่อท่านศาสดาถูกถามถึงสุนนะห์ วิถีที่ต้องดำเนินหรือวิถีธรรมของท่านและท่านก็ได้ตอบไว้ในสาระประโยชน์ต่างๆหรือรายละเอียดในเชิงเปรียบเทียบต่างๆเหล่านี้โดยที่ ในประการแรก หลังจากถูกถามถึงสุนนะหรือวิถีที่ต้องดำเนินของท่านนบีวิถีธรรมของท่านนบีท่านได้ตอบบอกว่าอัลมะอริฟะตุเราะซุมาลีการมีความเข้าใจหรือการรู้จักมะอริฟัตเป็นเรื่องยิ่งใหญ่นะครับอาวลุดดีนมะอริฟะตุลลอฮ์ เรื่องแรกของศาสนาก็คือการรู้จักอัลลอฮ์ ดังนั้นการมีความเข้าใจและการรู้จักเนี่ยนบีถึงบอกว่าเป็นเราะซุมาลีคือต้นทุนของฉัน นบีกำลังสอนเรา กำลังบอกให้เราได้รู้ว่าจริงๆแล้วต้นทุนของชีวิตมันก็คือการรู้จักก็คือการมะริฟัตอัลลอฮ์ ถ้าจะตีแผ่กันให้เกิดความชัดเจนเรื่องเดียวนี้แหละครับพูดกันไปไม่ต้องไปดูเรื่องอื่นๆอีกแล้ว เพราะ มะริฟัตเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากเป็นเรื่องรากฐานเป็นเรื่องต้นๆที่มุสลิมทุกคนจะต้องสุกงอมจะต้องมีความชัดเจน ซึ่งมะริฟัตนี่แหละท่านนบีได้เปรียบเปรยว่ามันคือต้นทุนแปลได้ความว่ามุสลิมคนใดไม่มีมะริฟัต ก็เหมือนกับนักทำธุรกิจการค้าที่ไม่มีต้นทุนไม่เกิดประโยชน์ไม่ได้กำไรและก็จะดำเนินธุรกิจนั้นๆก็ไม่ได้เพราะไม่มีต้นทุน ในฐานะที่เราเป็นมุสลิมเราจะเป็นมุสลิมที่ดีได้เราจะต้องมีมะริฟัตจะต้องมีต้นทุน ก็คือมีการรู้จักมีความเข้าใจอย่างแท้จริงที่มีต่ออัลเลาะห์ ซึ่ง ท่านนบีได้กล่าวเอาไว้ว่ามันอารอฟะนัฟซะฮูฟะกอดอารอฟะร็อบบะฮูใครก็ตามรู้จักตัวเองบุคคลผู้นั้นรู้จักอัลลอฮ์ ว่ามันอารอฟะร็อบบะฮูฟะซะดัลญะซะดูใครก็ตามรู้จักอัลลอฮ์คนนั้นก็เหมือนกับว่าไม่มีตัวเขาเองตัวเขาเองไม่มี ไปอยู่สุขใจซึ้งใจ อยู่กับการที่ได้รู้จักอัลลอฮ์ จนกระทั่งลืมการมีอยู่ของตัวเองนั่นเรียกว่ามันอารอฟะร็อบบะฮูฟะซะดัลญะซะดูใครก็ตามรู้จักผู้อภิบาลของเขา ก็ทำให้ราวกับว่าตัวเขาไม่มีเหมือนกับเวลาเราดูหนังดูละคร หรือมีความสุข อยู่กับเรื่องอะไรก็ตามทีเราไม่นึกหรอกว่าตัวเรามีเพราะ มันสัมผัส มันอินอยู่กับความสุขนั้นจนกระทั่งลืมคนที่ดูหนังดูละครบางทีก็ร้องไห้ สงสาร แล้วก็อินไปกับเรื่องนั้นฝนตกฟ้าร้องก็ไม่รู้เรื่อง ลักษณะอย่างนี้เรียกได้ความว่าไม่รู้ตัวว่าตัวเองก็มีอยู่ งั้นใครที่รู้จักอัลลอฮ์ก็จะเพลิดเพลินอยู่กับมาริฟัตมัน เพลิดเพลินอยู่กับหวานซึ้งอยู่กับพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจนกระทั่งลืมตัวเอง ซึ่งเรื่องอย่างนี้ก็เป็นเรื่องที่ภาษาไทยๆเรามักจะพูดมักจะนำเอามาเอ่ยลืมตัวเองยังไงยังไงก็ต้องระวังการลืมตัวเองนี้จะทำให้ลืมอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านซึ่งดูแล้วเหมือนกับขัดกัน ในมุมดีการที่เรารู้จักอัลลอฮ์ก็ทำให้ลืมการรู้จักตัวเองเพราะจะไปซึมอยู่กับการรู้จักอัลลอฮ์แต่อัลลอฮ์แอบอีกนั่นแหละที่กล่าวไว้ในอัลกุรอานว่าใครก็ตามลืมตัวเองบุคคลผู้นั้น ก็จะลืมอัลลอฮ์ ซึ่งมีอยู่ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานอย่างไรก็ตามครับวันนี้ขอให้ท่านทั้งหลายได้เข้าใจเพราะเมื่อกี้ผมลงไปในมุมลึกในส่วนของการวิเคราะห์ ซึ่งถ้าหากว่าเรายังไม่ได้ผ่านประถมไม่ได้ผ่านมัธยมจะไปเรียนระดับอุดมศึกษาก็ค่อนข้างจะยากแน่นอนจึงขอนะครับ ชี้แจงเพื่อให้เกิดความเข้าใจท่านเองว่าเป้าหมายของซุนนะห์หรือวิถีที่ต้องดำเนินของท่านนบีในประการแรกที่ท่านได้กล่าวไว้ก็คือ การมีความเข้าใจหรือการรู้จัก นั่นคือต้นทุนของตัวฉันต้นทุนของท่านนบีรู้จักอัลลอฮ์เป็นความชัดเป็นการชัดเจนรู้จักว่าจะไปไหนและก็มารู้จักวิธีการที่จะดำเนินการไปหรือเดินไป หรือ มุ่งไปสู่เป้าหมายที่ต้องการแล้วก็พบกันใหม่ในครั้งต่อไปซึ่งจะได้ทบทวนเพื่อเกิดเห็นเป็นภาพ อยากจะพูดให้ท่านเห็นภาพนะครับไม่ใช่พูดเพียงท่านได้ยินเท่านั้นพบกันในครั้งต่อไปครับขอความรักความปรารถนาดีจากพระผู้อภิบาลได้ประสบแด่เราท่านทั้งหลายโดยทั่วกันวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์